สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาไขกุญแจคำถามที่ว่าเพราะเหตุใดนะคะ เราจึงจัดสร้างพระพิฆเนศธรรมชาติเทวาลัยขึ้นที่จังหวัดชัยภูมินะคะ สืบเนื่องนะคะมาจากจังหวัดชัยภูมิเนี่ยตั้งอยู่ทางเขตของอีสานใต้นะคะ ซึ่งเป็นเขตที่ค้นพบโบราณสถานไม่ว่าจะเป็นกู่หรือปราสาทต่างๆนะคะ ที่เป็นที่ประดิษฐานขององค์เทพต่างๆเนี่ยอยู่มากที่สุดนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเทวรูปที่ถูกค้นพบในโบราณสถานของเขตอีสานใต้เนี่ยได้ถูกนำไปจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าองค์เทพนะคะก็มีอยู่ด้วยกันหลากหลายองค์นะคะ และทำไมนะคะเราถึงได้เลือกจัดสร้างองค์พระพิฆเนศขึ้นมานะคะ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าองค์พระพิฆเนศนะคะ ถือได้ว่าเป็นองค์ประถมเทพบูชานะคะ ซึ่งเหล่าทวยเทพทั้งหลายเนี่ยให้ความเคารพนะคะ หรือแม้แต่องค์พระศิวะที่เป็นพระบิดาของพระองค์ หรือพระแม่อุมาที่เป็นพระมารดาของพระองค์เนี่ยก็ยังยกให้องค์พระพิฆเนศนะคะ เป็นเทพสูงสุดที่ก่อนที่จะทำการใดๆนะคะ ก็จะต้องบูชาองค์พระพิฆเนศก่อน เพื่อให้การนั้นๆนะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ไร้ซึ่งอุปสรรคค่ะ และนี่ก็เป็นคำตอบว่าทำไมเราถึงได้จัดสร้างองค์พระพิฆเนศธรรมชาติเทวาลัยขึ้นที่จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นวันดีฤกษ์ดีดิถีมงคล มหามงคลนะคะ เพราะว่าตรงกับวันเสาร์ห้า ซึ่งคำว่าเสาร์ห้าก็คือวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนห้านะคะ ซึ่งตามตำนานนะคะ วันเสาร์หรือเทพเสาร์เนี่ยเกิดขึ้นมาจากองค์พระศิวะนะคะ ได้นำเสือพระยักษราชนะคะจำนวนสิบตัวเนี่ยมาบดป่นให้เป็นผงนะคะ ห่อด้วยผ้าที่มีสีม่วงแล้วก็สีดำนะคะ ประพรมด้วยน้ำอมฤตจนเกิดเป็นเทพเจ้าหนึ่งองค์ พระนามว่าพระเสาเทวราชค่ะ ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าประจำวันเสาร์นั่นเองนะคะ ส่วนในความหมายของห้าในวันเสาร์ห้านะคะ ก็คือขึ้นหรือแรมห้าค่ำเดือนห้า ซึ่งจะไม่ใช่วันเสาร์ที่ตรงกับวันที่ห้าตามปฏิทินสากลนะคะ แต่วันเสาร์ห้าคือวันที่จะต้องมีครบองค์ประกอบก็คือวันเดือนและก็เวลาพระจันทร์ก็คือขึ้นห้าค่ำหรือแรมห้าค่ำเดือนห้าและตรงกับวันเสาร์ด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งตามตำนานนะคะ วันเสาร์ห้าไม่ใช่วันที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ ในหนึ่งปีหรือในช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งค่ะ มีโอกาสที่จะพบกับเสาร์ห้าเนี่ยเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองนะคะ และด้วยดิถีมงคลวันมหามงคลแบบนี้นะคะ วันเสาร์ห้าจึงมีความเชื่อตามตำนานค่ะ ว่าเป็นวันที่แรงเป็นวันที่ดี เหมาะที่จะทำพิธีมงคลต่างๆ หรือแม้แต่การปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆ ตามโบราณก็จะยึดถือเอาวันเสาร์ห้าเป็นฤกษ์ที่ดีในการทำพิธีมงคลค่ะ ในปีนี้นะคะ เสาร์ห้าก็ได้ตรงกับวันนี้ค่ะ วันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันมหาสงกรานต์ ถือได้ว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และด้วยความเป็นมงคลของวันนี้เองค่ะ เราจึงได้นำพาคณะนะคะ แล้วก็ผู้ศรัทธานะคะ มาชมปลายยอดปราสาทโบราณนะคะ ที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปีนะคะ และได้เอาผงฝุ่นนะคะ ของปลายยอดบัวปราสาทแห่งนี้นะคะ ไปเป็นมวลสารค่ะ ในการหล่อปลายยอดบัวปราสาทที่จะนำไปประดิษฐานไว้ที่ปลายยอดปราสาทประธานของพระพิฆเนศธรรมชาติเทวาลัยค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปชมว่าปลายยอดปราสาทตามตำนานอายุกว่า หนึ่งพัน ปี มีรูปลักษณ์ลักษณะตามตำนานอย่างไรนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำเอาไปเป็นแบบอย่างในการหล่อปลายยอดปราสาทพระพิฆเนศธรรมชาติเทวาลัยค่ะ และเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ในครั้งนี้วันนี้เราก็ได้นิมนต์พระอาจารย์นะคะ ร่วมเก็บ ผงฝุ่นนะคะ ที่เราจะนำไปเป็นมวลสารในการหล่อปลายยอดบัวปราสาทของเราด้วยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เราจะพามาดูยอดบัวของปราสาทโบราณนะคะ ที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปีนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีสัญลักษณ์ของกรมศิลปากรที่ได้บันทึกไว้นะคะ เป็นโบราณวัตถุนะคะ ลักษณะของยอดบัวตามตำนานนะคะ ก็จะเป็นเป็นลักษณะที่มีกลีบของบัวนะคะ ล้อมรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับกันว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่กลีบนะคะ ก็จะเป็นกลีบที่หนึ่งนะคะ กลีบที่สอง กลีบที่สามนะคะ กลีบที่สี่ กลีบที่ห้า กลีบที่หก กลีบที่เจ็ด แล้วก็กลีบที่แปด จะมีทั้งหมดจำนวนแปดกลีบด้วยกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นลักษณะยอดบัวที่เราจะนำไปเป็นต้นแบบในการหล่อยอดบัวที่จะเอาไปไว้บนยอดปราสาทของพระพิฆเนศธรรมชาติเทวาลัยค่ะ และในวันนี้ค่ะเพื่อความเป็นมหามงคลนะคะ เราก็ได้นิมนต์พระอาจารย์นะคะมาเก็บเอาตัวผงฝุ่นที่อยู่บริเวณรอบตัวยอดบัวปราสาทตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้นำเอาไปเป็นมวลสารในการหล่อยอดบัวปราสาทพระพิฆเนศธรรมชาติเทวาลัย
พลังบุญบารมีมิตรใดยกลงให้หมดเลย ได้ไป ซอยสร้างเจดีย์เฮ็ดยอดเจดีย์เนาะ อยากอยากพูดหนึ่ง เบาๆเบาๆพุ่นหาย พุ่นปิว สาธุสาธุ
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นยอดบัวชั้นที่สองนะคะของตัว ยอดบัวปราสาทนะคะ ชิ้นส่วนที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นชิ้นส่วนของปราสาทประธานที่ได้พังทลายลงมาตามกาลเวลานะคะ บางส่วนก็ได้ถูกขึ้นทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่สามารถระบุได้ก็ถูกจัดเก็บรวมกันไว้ที่นี่ค่ะ และนี่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแท่นประดิษฐานเทวรูปขององค์เทพนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายกันกับฐานโยนีนะคะ มีรูอยู่ตรงกลางเอาไว้ฐานของเทวรูปค่ะ แต่ไม่ทราบว่าเป็นฐานของเทวรูปองค์ใดนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นปราสาทจำลองที่ได้จำลองปราสาทโบราณแห่งนี้ขึ้นมานะคะ ก่อนที่จะมีการพังทลายสูญหายไปนะคะ คาดว่าปราสาทที่สมบูรณ์แบบก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ ค่ะและสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็เรียกว่ากู่แดงนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิค่ะ ตามตำนานทั้งหมดที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ ก็ถ้าหากผู้ใดสนใจนะคะ ที่จะเข้ามาเยี่ยมชมโบราณสถานแห่งนี้นะคะ เรียกว่ากู่บ้านกุดยางนะคะ หรือว่ากู่แดงนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านกุดยางอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็จะมีทั้งโบราณสถานที่เป็นกู่จริงนะคะ กู่จำลองอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตำนานต่างๆบอกเล่าอยู่มากมายเลยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ทางเราก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ